คลิปนี้นะผมจะมารีวิวสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในนี่เลยครับผมก็คือในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับของฤดูใบไม้ร่วงนะทุกคนตรงนี้เลยนะครับผมเป็นตลาดนะฮะตามนี้เลยทุกคนคือผมได้มาหมดแล้วนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวของแต่ละตัวนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีความสามารถแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็มันน่ารักไหมนะฮะเรามาดูกันเลยนะครับผมตัวแรกครับผมก็คือเจ้าชิปมังเลยครับผมนี่ฮะก็อยู่ในการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะทุกคนเผื่อใครไม่รู้จักนะครับชิปมังอ่ะทุกคนรู้จักไหมนะฮะเรื่องนี้เลยฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องดีกว่าว่าน้องทำอะไรได้นะทุกคนนะโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราเนี่ยเอาพวกของที่เอาไว้เก็บเก็บเกี่ยวนะผมเช่นตะข่ายนะผมแบบนี้นะทุกคนคือถ้าเราเนี่ยเอาต้นไม้ไปเก็บนะผมมันมีโอกาสที่เครื่องมือของเราที่เอาไว้เก็บเกี่ยวนะครับผมมันจะไม่หายไปนะผมประมาณนั้นทุกคนแต่ถ้าใครกำลังหาไก่ตันนะผมผมแนะนำนี่เลยครับมงยูเกมเซ็นเตอร์ครับบอกเลยนะครับว่าดีจริงตัวต่อมาครับผมก็คือกระรอกแดงนั่นเองครับมามาดูความสามารถของน้องดีกว่านะครับเมื่อสัตว์เลี้ยงประเภทฤดูใบไม้ร่วงนะผมใช้ความสามารถสำเร็จนะครับสัตว์เลี้ยงประเภทฤดูใบไม้ร่วงนะครับผมจะลด cooldown ประมาณ สิบสี่ วินาทีครับผมอืมสัตว์เลี้ยงที่มันอยู่ในฤดูใบไม้ร่วงครับอยู่แบบอยู่ในอีเวนต์นี้นะทุกคนเวลามันทำ skill เนี่ยไอตัวนี้มันจะช่วยเสริมนะผมก็คือมันจะลด cooldown ให้ครับผมก็คือลด cooldown ให้สิบสี่ วินาทีนะทุกคนถือว่าเป็นตัวเสริมแล้วกันนะตัวนี้ไม่ได้แย่นะครับต่อมาผมก็คือ Sugar Glider นะครับทุกคนมาฮะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องดีกว่านะครับความสามารถของน้องนะครับทุกๆ ยี่สิบ นาทีนะครับผมน้องจะล่อนลงมาจากผลไม้ สาม ชนิดครับที่แตกต่างกันนะผมและจะคัดลอกครับผมการกลายพันธุ์หนึ่งอย่างนะผมจากผลไม้แต่ละชนิดนะครับและนำไปใช้กับผลไม้ชนิดต่อๆไปครับอารมณ์คล้ายๆประมาณทีเล็กนะทุกคนตัวนี้คล้ายๆทีเล็กเลยนะครับไม่แย่ถือว่าเป็นตัวที่เก่งเอาเรื่องนะครับผมตัวนี้ไม่ได้แย่นะครับต่อมาผมก็คือเจ้ามามอนนั่นเองครับทุกคนน่าจะรู้จักนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะมีมนี้ฮะและนี่ฮะไอตัวนี้แหละที่แบบว่าเป็นแบบว่ามีมที่แบบทุกคนน่าจะรู้จักกันเยอะนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของมันนะครับว่าความสามารถของมันเนี่ยมันมีความสามารถอะไรนะครับผมทุกๆแปดนาทีถึงเก้านาทีนะผมน้องจะขุดโพรงดินนะผมและซ่อนตัวเนินสุ่มนะผมก็คือเอาง่ายๆคือน้องจะซ่อนอยู่ในดินนะทุกคนและให้เราเนี่ยไปหาครับไปแบบไปตามหาคล้ายๆตัวอีฟนะครับผมคือเราต้องไปวิ่งเก็บนะผมเอาประมาณนั้นเลยนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับเมื่อเราพบน้องนะครับเราจะได้รับรางวัลด้วยนะอาจจะเป็นพวกเครื่องมือหรือว่าเมล็ดหรือว่าเป็นของที่หายากเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับว่าได้อะไรบ้างนะทุกคนอันนี้ก็ตัวสุดท้ายครับผมก็คือตัวกระรอกนักบินอวกาศนั่นเองครับนี่ฮะทุกคนกระรอกที่เป็นนักบินอวกาศเนี่ยมันมีประวัติจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับว่ากระรอกนักบินอวกาศเนี่ยมันมีประวัติว่ายังไงนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องก่อนดีกว่านะครับซึ่งความสามารถของน้องนะผมทุกๆสิบเจ็ดนาทีเกือบสิบแปดนาทีนะครับผมมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะติดสถานะหลุมดำนั่นเองครับทุกคนสถานะนี้ถ้าผมจะคูณให้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเลยนะทุกคนโดยรวมก็มีประมาณนี้แหละทุกคนก็คือสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในตลาดฤดูใบไม้ร่วงนะทุกคนนี่ฮะก็คือโดยรวมก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม